โอ้ ดูศพพวกนี้ นี่ก็คือสุสานนะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็น ศพเด็กนะทุกคน มีพี่พี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนี่ยคือท้าผมนะว่าผมกล้ามาคนเดียวป่ะผมตอบเลยว่าผมกล้านะแต่ก็กลัวนะ ก็ใจดีสู้เสือนะ นี่น่าจะเป็นเอ่อศพเด็กนะทุกคน ได้ยินเสียงเดินไหมทุกคน อยู่ไหนวะ ไหนวะ ฮะ เฮ้ยชัดเจน สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับน้องทีขอทีเดียวนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมมายังสุสาน ที่เดิมที่เคยมากับพี่สายลมนะครับแต่ว่า คลิปนี้เนี่ยคือผมมาคนเดียวนะครับทุกคน ก็รู้สึกกลัวกลัวนะแต่ว่ามีพี่พี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนี่ยคือท้าผมนะว่าผมกล้ามาคนเดียวป่ะผมตอบเลยว่าผมกล้านะแต่ก็กลัวนะ ก็ใจดีสู้เสือนะ แต่ก็กล้านะ ก็สุสานแห่งนี้เนี่ยก็ มันมีศพเป็นร้อยๆศพเลยนะครั้งที่แล้วมากับพี่สายลมเนี่ย ไปย้อนดูคลิปเนี่ยมันมีแบบ คนเดินผ่านนะผ่านกล้องไปผ่านข้างหลังพวกผมไปนะ ก็ไม่รู้เนี่ย คลิปนี้เนี่ยผมจะเจออะไรหรือเปล่านะเพราะว่ามาคนเดียวเนี่ยยังไงสุสานเนี่ยมันก็น่ากลัวอยู่แล้วนะ เอ่อถ้าเรา มาช่วงกลางวันเนี่ยแต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยวังเวงแล้วก็น่ากลัวเป็นพิเศษนะครับ ยิ่งคืนนี้เนี่ยเป็นคืนเดือนดับนะไม่มีพระจันทร์ มีแต่ดวงดาวนะครับผมถ้าสังเกตเห็นเนี่ย มืดแล้วนะ เห็นดาวดวงเล็กๆน้อยๆเฉยๆโอเคเดี๋ยวมันจะดึกไปกว่านี้นะผมผมก็เริ่มกลัวเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะรีบ เข้าไปข้างในกันดีกว่านะทุกคน ฟันขาดตัวเอง มาครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ ก็สุสานแห่งนี้ก็ไม่ได้ไกลจาก ชุมชนเท่าไหร่นะแต่ก็ห่าง หลายหลายกิโลอยู่นะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ เริ่มปักสันนิดๆนะเพราะว่ามาคนเดียวนี่อะไรเนี่ย ตะกั่วแตนนะ เฮ้ย โอ้ ดูศพพวกนี้ นี่ก็คือสุสานนะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็น ศพเด็กนะทุกคน เฮ้ยตัวอะไรวะ อุ้ยจะต่อยผม นี่ เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมทุกคน นี่น่าจะเป็นเอ่อศพเด็กนะทุกคน ขออนุญาตนะครับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เอ่อลูกช้างขอเข้ามา สำรวจ หน่อยนะครับผม ตัวอะไรวะเนี่ย มันจะทำร้ายผม ผมสว่างกันไป จะเดินขึ้นไปตรงนี้เลย ก็มันเป็นสุสาน บนภูเขานะทุกคน ได้ยินเสียงไหมทุกคน ฮะ ผมตรงนะผมกลัวนะ ก็สว่างอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหม มาเสียงจากทางนู้น นี่น่าจะเอามาเส้นไว้เอ่อหลุมศพนะทุกคน นู่นก็หลุมหนึ่งนี่ก็หลุมหนึ่ง นั่นก็หลุมหนึ่งเฮ้ย ได้ยินไหม มีเหมือนตัวอะไรมาเดิน นู่นก็สุสานนะทุกคนหมดเลยนะ อืม ตอนนี้อยู่บนยอดเขาเนี่ยถ้าเป็นเสียงในชุมชนเนี่ยไม่ว่าจะเสียงอะไรเนี่ยมันจะได้ยินเสียงชัดมากนะทุกคน ถ้าเป็นสัตว์ป่าเนี่ยผมก็จะ เอ่อใช้มีดเฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงเดินไหมทุกคน อยู่ไหนวะ ไหนวะ ฮะ เฮ้ย ชัดเจน โคตรดังเลย ดังมาจากแถวๆนู้นนะทุกคน เห็นไหม ผมไม่ได้คงผมคงไม่ได้หูแว่วไปไหม เฮ้ย ครั้งที่แล้วเนี่ยมากันสองคนนะ ยังมีเหตุการณ์แปลกๆมากมายทุกคน ครั้งนี้เนี่ยมาคนเดียวนะลุยลุยเดียว ใจดีสุดเสือไว้ทุกคน เฮ้ยจิ้งจกร้องทักเว้ย ทุกคนครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงจิ้งจกร้องทักนะทุกคน เอาถ้าผมใจใจหายใจคว่ำเลย เสียง เหมือนคนมาทำอะไร ประมาณนี้ทุกคน นี่บรรยากาศรอบข้างหลังผมนะทุกคนเฮ้ย ใช่วะ เออเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันมีเสียงอยู่ทุกคน เฮ้ยไฟสีแดง ได้ยินเสียงไหมทุกคน ผมไม่รู้ว่าเสียงมันมาจากทางไหน รอบทิศทางผมเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีเสียงคนประกาศด้วย แล้วก็มีเสียงอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน ลมพัดมานะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม พี่ๆอาจจะได้ยินเสียงเอ่อคนในชุมชนนะเพราะวันนี้เขาจัดงานกัน มันไม่แปลกหรอกครับถ้าจะเปิดลำโพงแล้วมันดังถึงมาบนยอดเขาเนี่ย แต่ผมแปลกใจทำไมมันมีเสียงอยู่ตรงนี้ ก็ลมก็พัดมาได้ตรงจังหวะพอดี ผมจะเดินลงไปดูนะทุกคน ต้องระวังนะครับทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเสียงอย่างนี้เลยเหยียบใบไม้แห้ง ตรงบริเวณนี้ทุกคน รู้สึก เอ่อค่อยยังชั่วนะเพราะมีเสียงดนตรีจากชุมชนนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยคงจะรู้สึกวังเวงมากเลย ถือว่าผมมาวันที่ตรง เฮ้ย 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 ดังมาจากหลุมศพนี้ ผมกำลังจะบอกว่านี่ก็เป็นศพเด็กนะทุกคน เฮ้ย ใช่คนไหม อ๋อ เจ้าคือใครเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันเขย่า ใครเขย่า ผมกำลังจะพูดบอกว่า รู้สึกค่อยชั่วหน่อยเพราะว่ามีเสียงดนตรีมาจากชุมชนนะทุกคน เสียงมันดังมาไม่หยุดเลยทุกคน ไหนวะ ฮะ เฮ้ย จิ้งจกร้องทักแล้วทุกคน ไม่อยากจะเหยียบหลุมศพเขาเลยแต่นั่งออกทางทุกคน ข้างหน้านี่ก็หลุมหนึ่งหลุมศพนะทุกคน ข้างในนี้ก็หลุมหนึ่ง เรียงยาวไปถึงนู้นเลย ทุกคน รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เฮ้ย ได้ยินไหมทุกคน เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟฟังเสียงด้วยนะทุกคน รีโมทอยู่ไหนวะ หนึ่งสองสาม มืดตึ๊บเลย ฮะ ทำไมอยู่ๆเสียงมันเงียบหายไปไหนหมดวะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เอ่อพวกท่านๆที่เคยอาศัยอยู่ที่เฮ้ย ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม มืดตื้อ อันนี้บนท้องฟ้านะไม่มี ดวงดาวแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะมืดตึ๊บเลยเดือนดับจริงๆเมฆก็ไม่มีนะแต่รู้สึกว่ามันจะไม่มี แสงไฟอะไรเห็นนะตอนปิดไฟ เฮ้ย ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่ามีคนมา อยู่ด้านหลังผม เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้นี้พื้นที่หน่วยความจำผมมันไม่ไม่พอ เลยต้องเป็นลบวิดีโอเก่าๆทำไมหลุมนี้มันแตกวะ ทำไมมันแตกอะทุกคน มันมีรอยร้าวนะทุกคน นี่ผมไม่ได้มาลบหลู่หรือว่ามาดูหมิ่นพูดไม่ได้มาดูหมิ่นนะ แค่มาสำรวจดูเฉยๆนะ แต่โชคดีนะเพราะว่ามีเสียงมาจากหมู่บ้าน มันก็เลยรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ว่า เรายังชะล่าใจไม่ได้นะ วังเวงมากเลยทุกคน เราไปเดินดูต่อดีกว่าทุกคน ความรู้สึกผมตอนนี้เนี่ย คือเหมือนผมไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆนั่นแหละครับทุกคน นี่คือหลุมศพต่างๆนะทุกคน บริเวณนี้หมดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นเป็นเงาคน เมื่อกี้ผมเห็นเป็นเงาคนอยู่ตรงนู้น เฮ้ย อยู่ๆลมก็พัดมานะ หลุมศพพวกนี้เนี่ยน่าจะนานแล้วนะเพราะว่ามีรอยร้าวเฮ้ย ได้ยินเสียงมาจากฝั่งนู้นทุกคน ใครเหยียบอะไรนะครับ เฮ้ย น่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตาย นะทุกคน ก็ยังดีหน่อยที่มันยังมีเสียงพิธีกรนะ ดังขึ้นมา มากี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ย เจ้าตรงนี้เนี่ยมันก็ดูน่ากลัวทุกครั้งนะทุกคน ต้องกลืนน้ำลายตัวเองนะ แต่ว่าคืนนี้เนี่ยผมจะไม่ได้นอนค้างที่นี่นะ เพราะว่ายังไงก็ไม่กล้านอนคนเดียวนะ ถ้ามันไม่มีสิ่งเร้าใจให้ผมต้องนอนนะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรนะ ทุกคน ได้ยินไหม เฮ้ย ครั้งที่แล้วเนี่ยผมกับพี่สายลมเนี่ย มาผูกเปลนอนอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย หมามันเห่าทุกคน หมามันเห่า ทุกคน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะล้มจะล้ม ผึ้งตรงนี้ยังอยู่นะทุกคน ฮะ เฮ้ย ได้ยินเสียงคนเดิน อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตรงไหนวะ ฮะ ได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหม ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันเงียบไปแล้ว เฮ้ย ดังชัดมาก อุ๊ย เหยียบอะไร ไม่เหยียบหอยทากตายนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ตรงไหน ตรงไหน ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม จะลองปิดไฟดูอีกครั้งหนึ่งนะ มันจะเดินมาหาผมหรือเปล่า เฮ้ย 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 ได้ยินเดินเสียงเดินชัดเจนมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย <coughs> ข้าพเจ้าขอแผ่บุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าเคยทำ ขอให้ท่านท่านทั้งหลายได้รับบุญเหล่านี้ไว้เถิด ผมเนี่ยก็ตั้งแต่เด็กจนโตบวชไม่รู้กี่ครั้งนะ บวชเป็นเณร เหลือแค่พระอย่างเดียวที่ยังไม่ได้บวชนะ ผมว่าผมก็เป็นคนมีบุญอยู่พอสมควรนะ เพราะบวชทุกปีทุกภาคฤดูร้อนแล้วก็บวชหน้าไฟให้ใครต่อใครแล้วก็เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมทุกคน มันมี ได้ยินไหม เสียงแมวเหรอ เสียงแมว ดังมาจากตรงนี้ เฮ้ย แค่แมวมาปล่อยไว้แถวนี้หรือเปล่า ฮะ มีใครเอาแมวมาปล่อยไว้แถวนี้หรือเปล่า ผมไปดูท่อนไม้ท่อนนี้นะมันใช่หลุมศพหรือเปล่า นะทุกคน ผมอย่างที่ผมพูดนะว่าผมก็เป็นคน เออเป็นคนบวชบ่อยนะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันคืออะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยจะล้ม เมื่อกี้ได้ยินเสียงมาจากตรงนี้ เจ หรือว่าผมเห็นภาพหลอนนะทุกคน อ๋อ เฮ้ย หินก้อนนี้นี่คือบังฮวงจุ้ยดีเหลือเกิน เฮ้ย ตอนนี้มันมีเสียงมารอบทิศทางผมเลย ผึ้งรังเมื่อกี้เนี่ยกำลังจะ น่าจะเป็นรังนะทุกคน ถ้าอยู่นานอย่างเงี้ยนะ ได้ยินเสียงชัดเจนเลยทุกคน เฮ้ย มันขยับได้ยังไงอะทุกคน หืม มันขยับได้ไง ผมจะสติหลุดอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ ด้านหลัง ก็เป็น หลุมศพ ด้านข้างก็เป็นหลุมศพ ข้างบนก็เป็นหลุมศพ แต่ว่า มันมีเสียงมาจาก เอ่อพิธีกรนะ ผมรู้สึกว่ามีเพื่อนอยู่ด้วย ทุกคนน่าจะเข้าใจเสียงเครื่องขยายเสียงมันดังอยู่แล้วนะทุกคน แต่ว่าวันนี้ไฟผมสว่างมากๆเลย เพลงก็มันนะทุกคน เพลงน่าเต้นนะ เฮ้ย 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 ทุกคน ตอนนี้เสียงอะไรนี่มาหมดเลย ไม่ว่าจะเสียงดนตรีไม่ว่าจะเสียงเดินไม่ว่าจะเสียงหมา เฮ้ย จะติดลิขสิทธิ์ป่ะวะ ผมว่า ผมคงถ่ายต่อไม่ได้นะเฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม ชัดเจนเลย เสียงอะไรมาหมด ไม่ว่าจะเสียงเพลง ไม่ว่าจะเสียง เสียงคนเดิน ต้นไม้ขยับ ใบไม้ไหว ผมบอกแล้วผมก็เป็นคนเคยทำบุญ อยู่ ทำไม ไม่ปราณีผมบ้าง จะหลงทางไหมเนี่ย หลงทางในเปล่าไม่ถูกนะ ผมเดินมาทางนี้ถูกหรือเปล่า ใช่ป่าวะ มันคือรูอะไรทุกคน อย่าไปยุ่งเลยเผื่อเจอรู จะกลับดีกว่า เอาเป็นว่า ผมกลับมาคนเดียวนะทุกคนนะ พี่ๆส่วน พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนเนี่ยที่ท้าผมมาเนี่ยคือผมทำให้แล้วนะ ก็พี่ๆ เอฟ ซี ไม่ได้บอกนะว่าให้นอนค้างหรือว่าให้อยู่นานเท่าไหร่ ผมก็มาคนเดียวนะเฮ้ย ผมก็มาคนเดียวให้ดูนะทุกคน จะตามหลังผมมาไหม นะ ก็มา ถ้ามันมีกลิ่นนะทุกคน เหม็นจริงๆเฮ้ย มีกลิ่นจริงๆนะทุกคน เสื้อผมเหรอ ไม่น่าใช่นะ เฮ้ย มันมีกลิ่นเหมือนกลิ่นเหงื่อแล้วก็สะสมจนเหม็น เหม็นแบบอะไรมันรวมๆกันหลายๆอย่างเหม็นจนแบบ เหม็น ไม่ได้เหม็นเน่าเหม็นเป็นน้ำเหลืองอย่างเงี้ย ถ้าคนเคยเป็นแผลอยู่ใกล้ๆตรงจมูกเนี่ยจะมี กลิ่นออกน้ำเหลืองออกมานะทุกคน เฮ้ย เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้มันมีเสียงมาจากทางนู้น เอาวะ เฮ้ย ออกก่อนดีกว่า ผมจะรีบกลับก่อนนะทุกคน นะ ไม่มีไม่มีจำกัดเวลาไม่มี ไม่มีท้าให้นอนอยู่ยาวหรือว่ายังไงนะ ก็ฟรีสไตล์สำหรับผมอย่างเงี้ยผมทนได้เท่าเท่าไหร่ผมก็ทนได้เท่านั้นนะ นะผมก็กลัวเหมือนกันนะแต่ว่าคำท้าพี่ เอฟ ซี เนี่ยคือขาดไม่ได้นะ เฮ้ย แต่โชคดีหน่อยที่มันมีเสียงเพลงนะแต่ว่าผมกลัวจะติดลิขสิทธิ์ด้วยนะถ้าถ่ายต่อ โอเค ก็สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เอ่อชื่นชอบในตัวผมเนี่ยขอ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะตอนนี้เสียงกลายเป็นเสียงเหน่อไปแล้วนะ ก็ <coughs> อย่าลืมติดตามผมด้วยนะก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็ ค่ำคืนนี้เนี่ย ผมว่าถึงยังไม่เจอดีแต่ว่าผมก็ว่าเกือบจะเจอดีนะถ้าผมอยู่ต่อเนี่ยน่าจะแบบ หนักกว่านี้นะเพราะว่าตอนเข้ามายังไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางยังไม่ได้ขอ ขอขมาเลยนะทุกคนเดี๋ยวจากจบคลิปนี้แล้วผมจะขอขมาก่อนนะโอเคก็ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงแมวไหม เสียงพึ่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 ง โอเคทุกคน ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน